You ain't really trying to understand me. I be getting money, grinding with my family. Yeah, and I'm going around the world, I hope you know that. Yeah, it's best you know that. But you ain't really trying to understand me. I be getting money, grinding with my family. Yeah, and I'm going around the world, I hope you know that. Yeah, it's best you know that.
ว้าว
วันนี้นะคะต้องบอกว่าต้อนรับทุกคนนะคะ ทุกคนเป็นแฟนคลับของ Never Say Cutz ทั้งนั้นเลย
ใช่แล้วนะฮะ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ เข้าสู่การเฉลิมฉลองครบรอบ 8 ปี Never Say Cutz นะคะ ร้านตัดผมชายอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะคะ
ใช่แล้วนะครับวันนี้พี่บอยนะครับดีเจบอยแล้วก็พี่ด้านะครับก็มาอยู่เป็นเพื่อนกันด้วยนะครับรับรองว่าวันนี้มีความสนุกสนานกันตลอดตั้งแต่ช่วงเช้ายาวไปจนถึงโน่นเลยครับผมช่วงกลางคืนเลยครับผมนะด้าฮะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าตั้งแต่ตอนเช้าที่ผ่านมานะคะ เราก็จะมีกิจกรรมต่างๆ มากมายเลย่
ใช
สำหรับชาว Never Say Cutz โดยเฉพาะนะคะ เพราะว่าเรายกบรรดา street brand ทั้งหลายนะคะ มาให้ได้ช้อปปิ้งกันนะคะ แล้วก็รวมถึงที่เป็นไฮไลท์ของงานในวันนี้ นั่นก็คือตัดผมฟรี
ทางด้านโน้นนะครับตอนนี้ก็ยังคงตัดผมฟรีกันอยู่เรื่อยๆเลยทีเดียวครับผมดาด้าวันนี้เนี่ยนะครับเราไม่คิดค่าใช้จ่ายในการที่จะแบบตัดผมแต่ว่าเรามีกล่องรับบริจาคนะครับให้แขกผู้มีเกียรติทุกๆคนเลยนะครับแฟนคลับของ
ค่ะ
Never Say Cutz เนี่ยนะฮะได้ร่วมหย่อนเงินบริจาคกันนะครับเราเอาเงินบริจาคไปไหนครับผมดาด้า
ใช่ค่ะ นำไปสมทบที่มูลนิธิสถาบันมะเร็งแห่งชาตินะคะ เพื่อสนับสนุนการทำวิกผมนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ได้ตัดผมฟรีแล้ว
ครับผม
ร่วมทำบุญกันได้เลยนะคะ ต้องบอกว่าสำหรับ Never Say Cutz นะคะ ตลอด 8 ปีที่ผ่านมา มาไกลมากๆ
ใช่ไหมด้า
ตอนนี้ทั้งหมด 15 สาขาด้วยกัน
ว้าว
ค่ะ แล้วก็มีสาขาที่ต่างจังหวัดอีกหนึ่งสาขานั่นคือที่เชียงใหม่นั่นเอง
โอเคนะครับวันนี้เราจะได้ทำความรู้จักกับ
ค่ะ
Never Say Cutz ให้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ
นอกจากความสนุกในวันนี้นะครับตั้งแต่ช่วงเช้าตัดผมฟรีแล้วก็มีในส่วนของให้ได้ช้อปปิ้งใช้จ่ายกันแล้วเนี่ยนะครับดาด้า
ค่ะ
คอนเสิร์ตบนเวทีแห่งนี้ก็ไม่น้อยหน้าแน่นอนนะจ๊ะ
ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาสนุกกันบนเวทีแห่งนี้นะคะ เตรียมพบกับศิลปินมากมายที่ขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้
ถูกต้อง
ไม่ว่าจะเป็นตู่ภพธรค่ะ วันนี้ใครที่มารอฟังตู่ภพธรขอเสียงได้ไหมคะ
แฟนคลับพี่ตู่ขอเสียงหน่อยเร็วดีงามพระรามสี่เก๋ๆทะเลไทยและใส่ใส่วัยรุ่นชอบ
และได้เจอกับ
อีกหนึ่งวงครับ
วงไม้ค่ะ
ใครเป็นแฟนคลับวงใหม่เสียงดีงามมากๆเลยจ้า
และที่พลาดไม่ได้นะคะ วันนี้เราจะได้พบกับคอนเสิร์ตของศิลปินจาก Titanium Entertainment ค่ะ
ใครเป็นแฟนคลับไทเทเนียมเอนเตอร์เทนเมนต์ขอเสียงดังๆหน่อยครับ
ขอเสียงหน่อย
เสียงดังฟังชัดมากๆแน่นอนนะครับ ความบันเทิงเกิดขึ้นแน่นอนบนเวทีแห่งนี้นะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลครับผมดาด้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
งานวันนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราขาดหัวเรือใหญ่คนสำคัญ ผู้บุกเบิก Never Say Cutz นะครับแล้วก็เป็น CEO ผู้บริหารของเรานะครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับผมดาด้าฮะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะ ขอเชิญคุณ waythaitay ขึ้นมาบนเวทีค่ะ ขอเสียงหน่อย
waythaitay มาเลยนะฮะ สวัสดีครับผมเว
สวัสดีครับ
ทักทายแฟนๆหน่อยครับ
สวัสดีครับทุกคนครับ ขอเสียงหน่อ
วู
ย
้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนะฮะ
เอาล่ะ เดี๋ยว วันนี้เราจะมาพูดคุยกับเวสักนิดหนึ่งนะคะ
Yes.
ในฐานะที่ก่อตั้ง Never Say Cutz แล้วก็มาไกลมากๆถึง 15 สาขากันแล้ว
ครับผม ครับ
ในฐานะที่เวเป็นผู้บริหาร รู้สึกยังไงบ้างกับการที่มาไกลถึงขนาดนี้ มันยิ่งใหญ่มากเลยนะกับ 15 สาขาที่เปิดมา
ครับ เอาเป็นว่าถ้า 8 ปี ถ้าบอกว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้เราจะจัดงานได้ครบรอบ 8 ปี ผมไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
อืม
ฮะ
ครับ
ก็รู้สึกดีมากแล้วก็รู้สึกดีใจมากที่ทุกคนมา support Never Say Cutz แล้วก็ใน 8 ปีที่เราเปิดมานะครับ เราตัดผมมากกว่า 400,000 กว่าหัว
โห
โอ้
เยอะมาก
400,000 กว่าหัว
เยอะมากจริง
ครับผม
ครับผมนะครับ ตลอดเวลาตั้งแต่สาขาที่ 1 จนถึงสาขาที่ 15 นะครับ พี่บอยถามนิดนึงเว พอจะเล่าให้ฟังได้บ้างหรือเปล่าครับ
ฮะ
ว่าเส้นทางที่ผ่านมานี่เจออะไรมาบ้าง ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคหรือว่าอะไรต่าง
คืองานตัดผมใช่ไหมครับ เราคลุกคลีกับคนใช่ไหมครับ คือเรื่องสำคัญที่สุดก็คือ customer service เพราะว่าเราใกล้ชิดกับคนมากๆอะครับ
ๆอืม
ค่ะ
ครับ
เราก็คือมันไม่มีอะไรที่นอกเหนือจากการที่สำคัญมากที่สุดก็คือการที่เราจะเดียวกับคนครับ
อ่า นะฮะ
และเคล็ดลับอะไรที่ทำให้
ฮะ
Never Say Cutz มาไกลถึง 15 สาขา เวมีเคล็ดลับอะไรเป็นพิเศษไหม
คือผมมาจากอเมริกาใช่ไหมครับแล้วทุกซอยทุกถนน
ค่ะ
ทุกมุม
ค่ะ
ทุกหมู่บ้านนะครับ มันจะมีร้านตัดผม
ค่ะ
หมายถึงที่อเมริกา
ใช่ที่อเมริกาครับ
โอเค
พอผมมาเมืองไทยครับ ผมก็เห็นว่า barber ร้าน barber จริง ๆ แล้วอะมันไม่ค่อยมี
อ๋อ
ผมก็เลยแบบว่า โอเค เราสามารถเปิดร้านตัดผมได้ทุกหมู่บ้าน
อือฮึ
ผมก็เลย
เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยนะฮะ
เอา
ผู้ชายเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ฮะ
สุดท้ายแล้วก็ต้องตัดผม เพราะตัดแล้วมันก็ยาว
ครับ ยังไงคนก็ต้องตัดผมอะครับ
ใช่ปะ ใช่ไหม
จริง
ใช่ครับ
อ่าฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่
barber มันจึงสามารถที่จะแบบอยู่ได้ทุกซอกทุกมุมเหมือนที่อเมริกาเลย
ใช่ครับ
โอเคครับผมนะฮะ
ค่ะ ทีนี้อยากจะให้เวย้อนกลับไปที่สาขาแรก
ฮะ
จุดเริ่มต้นเลยอย่างที่เวบอกว่าจริงๆแล้วอยากเปิดร้าน barber เพราะว่าเมืองไทยไม่ค่อยมี
ฮะ
สาขาแรกเนี่ยกว่าจะเริ่มก่อตั้งมันยากไหมกว่าจะมาเป็นหนึ่งร้านที่เริ่มต้นเลย
ยากสิครับ คือตอนแรกสาขาแรกสุขุมวิท51อะครับ จริง ๆ แล้วไม่ได้คิดว่าจะเปิดร้านตัดผม
ครับ
ค่ะ
พอดีแบบว่าหาร้านแล้วก็หาช่างที่ถูกใจ
อืม ค่ะ
ที่เขาตัดผมแบบว่าตอนนั้นแบบว่าตัดผมราคา 60 บาทครับ
อ๋
อืม
อยู่ใกล้ๆประมาณสุขุมวิท39อะครับ
อ ครับ
อืม
แล้วพอดีพอผมมาเมืองไทยแล้วตอนแรกๆก็คือหาที่ตัดผมที่ถูกใจไม่ได้
อืม
จนถึงประมาณปี
อืม
2008 เนี่ย
ครับ
ลองคิดดูว่ามาประมาณ
อืม
7-8 ปีแล้ว
ค่ะ
ยังหาก็คือตอนนั้นยังตัดผมด้วยตัวเองอยู่ครับเพราะ
อืม
ครับผมต่อเนื่องฮะ
ค่ะ
แล้วก็พอเจอร้านตรงเนี้ยครับ
ค่ะ
เขาก็กันได้
อ
อ่
ื
เขาก็
ม
า
พอเริ่มกันได้เพื่อนๆก็ถามว่าอ้าวอยู่ไปตัดผมที่ไหน
อ่า
เราก็แนะนำให้ไปที่สุขุมวิท39
ค่ะ
พอสุขุมวิท39 เพื่อนๆก็ไปตัด หลังจากนั้นแฟนเพลงก็ไปตัด
ค่ะ
อ๋อมีพี่เวเป็นไอดอลไง
ก็บอกว่า
ฮะแฟน
พี่เว
ขอทรงแบบ
เพลงก็ไป
ตัดแล้วเท
เว ขอท่รงแบบเว
ใช่เขาก็จะบอกว่าพี่เวไปตัดผมที่ไหน
อืม
ผมก็ส่งไปที่ร้าน 39 ใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
ครับ
พอสักพักหนึ่งก็ผ่านไปประมาณ 5-6 เดือนนะครับ ร้านเขาจะถูกปิด เพราะว่าจะมีคอนโดสร้างขึ้นมา
อืม ค่ะ
ช่างที่เราตัดบ่อยๆอะครับเขาก็มาคุยว่าอยากเปิดร้านตัดผมไหม
อ๋
อื
ไอเดียมันก็
ม
อ
เกิดมาจากตรงนั้นนะครับ
ค่ะ
ครับผมนะฮะ
ฮะ
อ่ะ
ไอเดียเริ่มต้นจากตรงนั้น
ค่ะ
ยาวเรื่อยมาตั้งแต่สาขาแรกคือสาขาสุขุมวิท
ใช่ครับ
อืม
นะฮะจนถึงวันนี้ 15 สาขาแล้วครับผมเว
ค่ะ
ฮะ
ครับผมนะฮะเวพอจะเล่ากันไปแบบหลายเรื่องเลยทีเดียวนะฮะตอนนี้
ค่ะ
ฮะ
อาจพูดไปอาจจะแบบไม่เห็นภาพใช่ไหม
ไปดูภาพดีกว่า
มีภาพให้ดูไหม โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูภาพกันเลยค่ะ
โอเค
ครับ
ในปีพ.ศ. 2551 เว หรือ waythaitay เนียมได้ผุดไอเดียเปิดร้านตัดผมชายสไตล์อเมริกันแห่งแรกที่มีชื่อว่า Never Say Cutz Never Say Cutz ในตอนนั้นมีช่างตัดผมรุ่นบุกเบิกนำทีมโดยช่างแจ็ค ช่างหนึ่ง และช่างนบ ขึ้นแท่นเป็นช่างประจำฝีมือดี บวกกับการตัดที่มีสไตล์ ซึ่งถือได้ว่าเป็นร้านตัดผมแรกๆในประเทศไทยที่มีการตัดจอแหลม และแกะลายบนศีรษะทำให้มีคนสนใจรวมไปถึงศิลปินดาราต่างหลั่งไหลมาใช้บริการกันอย่างไม่หยุดหย่อน เพื่อรองรับความต้องการของลูกค้าที่เพิ่มขึ้น ด้วยเหตุนี้ทำให้เกิด Never Say Cutz สาขาสยามลีโดขึ้นในปีพ.ศ. 2554 สาขาสยามลีโดนับเป็นสาขาที่มีลูกค้าวัยรุ่นมาใช้บริการมากที่สุด ทั้งตัดผม ทั้งแกะลาย แม้แต่ลูกค้าผู้หญิงก็ไม่พลาดที่จะมาแกะลายที่ Never Say Cutz ด้วยความต้องการที่มากขึ้น ลูกค้าที่เพิ่มขึ้นทำให้ต้องขยายร้านสาขาสุขุมวิทและเปิดคลาสสำหรับช่างใหม่ที่กำลังจะมาเป็นช่างในอนาคต เพื่อเพิ่มบุคลากรและรักษาคุณภาพ ต่อมาปีพ.ศ. 2555 Never Say Cutz ขยายพื้นที่เปิดตัวสาขาอารีเป็นสาขาที่ 3 เพื่อรองรับลูกค้าในย่านอารี
และปีพศ 2556 สาขาที่ 4 และสาขาที่ 5 ก็ตามมา นั่นคือสาขารัชโยธิน และสาขารามคำแหง ร้าน Never Say Cutz ได้รับความนิยมจากลูกค้ามากมายหลากหลายกลุ่ม ทั้งวัยรุ่นเหล่าศิลปินดารา คนทำงาน รวมไปถึงราคาที่ทุกคนสามารถใช้บริการได้ ในปีพศ 2557 เมื่อความต้องการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทำให้เราขยายสาขาเพิ่มขึ้นอีก 5 สาขา ได้แก่ สาขาสยามสแควร์วัน สีลม แจ้งวัฒนะ รังสิต ทาวน์อินทาวน์ และปิ่นเกล้า จนในปีพศ 2558 สาขาที่ 12 Never Say Cutz สาขาอโศกก็ได้เกิดขึ้น ตั้งอยู่ณใจกลางเมืองย่านธุรกิจ และในปีเดียวกันนี้เอง เราขยายตัวไปเปิดสาขาที่ 13 ถึงจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งถือได้ว่าเป็นสาขาต่างจังหวัดสาขาแรกที่เปิดให้บริการ และยังเพิ่มบริการตัดผมให้กับเด็กเล็กในทุกสาขาอีกด้วย เข้าสู่ปีที่ 8 Never Say Cutz ได้เปิดสาขาแรกของปีพศ 2559 นั่นก็คือ Never Say Cutz สาขาบางนา นับว่าเป็นสาขาที่ 14 ของ Never Say Cutz จากวันแรกจนถึงวันนี้เราเปิดให้บริการลูกค้าและตัดผมลูกค้ามาแล้วกว่า 464,355 หัว และเนื่องในโอกาสครบรอบ 8 ปีครั้งนี้ Never Say Cutz จึงจัดงาน Never Say Cutz 8 Year Anniversary เพื่อเป็นการขอบคุณทุกคนที่ได้มีส่วนร่วม และไว้วางใจ Never Say Cutz มาโดยตลอด
ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ด้วยครับนี่เลยดาดา
นี่คือ
เวเชิญเลยนะฮะ อันนี้คือแบบว่าตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะฮะ
ครับ
อธิบายเป็น
ใช่
VTR ได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์แบบกันเลยทีเดียว
ฮะ
15 สาขานะคะที่เราเปิดมา
ครับ
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยการเดินทางของ Never Say Cutz มาไกลมากๆเลยนะคะ
ครับผม คือจริงๆแล้วมาถึงวันนี้ไม่ได้ถ้าไม่ได้แบบว่ามีทีมที่ดีนะครับ ก็ต้องขอบคุณทีม Never Say นะครับ ทุกคนช่วยตบมือให้กับช่างแล้วก็ทีม Never Say ด้วยนะครับ
ขอเสียงปรบมือดัง
โอ
ๆ ด้วยคร้ับนะฮะแต่ละคนทุ่มเทเหลือเกินนะครับ
ครับถ้าไม่มีพวกเขาก็ไม่มีวันนี้
ค่ะ
แล้วก็อีกคนหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ นะครับ เพราะว่า
ค่ะ
she จะเป็น yeah she's my partner ก็คุณนานาครับ
Oh yeah, that's right.
อ่ะถ้าอย่างนั้น
แล้วไงต่ออ่ะถ้าเกิดว่าพูดถึงนานาแล้วอ่ะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่สำคัญมากๆเลยสำหรับเว
พูดกันนั้น ก็
อ่าฮะ
นานาเขาเป็น คือผมจะเป็นคนคิดไอเดีย
ครับ
ผมจะเป็นครีเอทีฟ
ค่ะ
นานาเขาจะเป็นฝ่าย produce ครับ
ว้าว
she เป็น producer ครับ she ถ้าไม่มีเขาก็ไม่มีวันนี้ครับ
โอเค งั้นไม่รอช้าเลยดีกว่านะครับ
ฮะไปคุยกับเขาเลย
ขอเสียงตบมือต้อนรับนานาไรบีนา
นานาไรบีนาค่ะ
ว้า
สวัสดีค่ะสวัสดี
ว
เวบอ
ค่ะ
สวยงามมาก
กว่าเป็นอีกหนึ่งคนสำคัญ
ฮะ
ค่ะ
ของการจัดตั้ง Never Say มาเลย เป็นยังไงบ้างรู้สึกว่ามาไกลขนาด
อืม
15 สาขาค่ะนานา
คือจริงๆ นานาก็ต้องบอกว่ามันหนึ่งมันไม่มีทางประสบความสำเร็จได้ มันต้องเป็นทีมไม่ใช่แค่นานาแล้วก็ไม่ใช่แค่เวนะคะ
ครับ
เป็นทีม Never Say Cutz ทุกคนไม่ว่าจะเป็นช่างตัดผม ทีมแคชเชียร์พนักงานในออฟฟิศ Never Say ทุกคน
ค่ะ
แม่บ้าน ทีมเราทุกคนเนี่ยคือ ทุกคนเต็มร้อยกับ Never Say Cutz มาก มันเลยทำให้เรามีวันนี้ค่ะ
อืม
เพราะความทุ่มเทเนาะ
ใช
ค่ะ
ทุกภาค่ส่วนทุกฟันเฟืองเลยทีเดียวทำให้
ใช่ค่ะ
Never Say Cutz ขับเคลื่อนจากวินาทีนั้นจนถึงวินาทีนี้อย่างประสบความสำเร็จนะครับ
อย่างนานาเองจำได้ไหมว่าช่างตัดผมทั้ง 15 สาขามีทั้งหมดกี่คน
โอ้โห ตอนนี้เหรอ คุณเอ๋คะตัวเลขประมาณเท่าไหร่คะช่างตัดผมเรา
หมายถึงช่างเฉพาะช่างใช่ปะเท่าไหร่อยากรู้จังเลยอ่ะ
ช่างตัดผมช่างตัดผมมีกี่คน
นะฮะเอ๋บอกว่านับกันไม่ถ้วนเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ คือถ้ารวมแล้วทั้งหมดทั้งทีมงานก็เป็น
คร่าวๆไหมคร่าวๆ
น่าจะประมาณใกล้ๆ80อะครับ
ใช่
80 กว่าคน
เยอะมาก
ครับผม
ค่ะ
แต่เมื่อกี้เห็นจาก VTR เนี่ย
โอ้ my god
คนที่มาตัดผมกับ Never Say Cutz ตลอด 8 ปีคือ 400,000 กว่าคน
ใช่ค่ะ400,000 กว่าหัว
400,000 กว่าหัว
ใช่ คือจริงๆก็จะมีคนที่มาแล้วมาอีกมาแล้วมาอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
ครับผมแสดงว่ามาแล้วมาอีกมาแล้วมาอีกเนี่ย
ค่ะ
Never Say Cutz นะครับต้องมีอะไรที่มันโดดเด่นและก็แตกต่างไม่เหมือนใครอยากรู้จังเลยจากปากของ CEO ทั้งสองท่าน
<laughs> คือจริงๆแล้วเนี่ยนานาก็ได้รับคำบัญชามานะคะ จากคนนี้นะคะบอก
CEO หัวเรือใหญ่ก่อน
ครับ
<laughs> คือจะต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องการให้ลูกค้าเนี่ยออกจากร้านเราแล้วก็ happy
ค่ะ
ทุกคนนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยเราบางครั้งเนี่ยเราต้องบอกว่าเราเองพยายามที่สุด
อืม
จริงๆ เพื่อที่เราทำได้ และไม่ว่าอะไรก็ตามถ้าเกิดข้อบกพร่องเราไม่เคยละเลย
ครับ
นะคะ เราก็จะมีหน่วยแบบว่าทีม service เนี่ยเข้าไป คือคำชมเราขอบคุณ แต่คำติเนี่ยเราต้องบอกเราขอบคุณยิ่งกว่า เพราะว่าเราจะได้พัฒนาต่อไป
อืม
แล้วก็ ขอให้บริการที่ดีแบบนี้ต่อไปเพื่อให้คุณได้กลับมาหาเราอีกค่ะ
อืม
พูดจาดีมากนะครับรออะไรอยู่ครับตบมือให้นานาไรบีนาสิจ๊ะดีมากรู้สึกซึ้งใจกับคำพูดของ
ขอบคุณค่ะ
CEO มีการติดตามผลหลังจากที่ตัดไปแล้วด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เชื่อว่าผู้ชายหลาย ๆ คนถ้านึกถึงการตัดผมต้องนึกถึง Never Say Cutz อยู่แล้ว คิดว่าตลาด barber shop ในเมืองไทยเนี่ยค่ะ มันจะไปไกลกว่านี้ไหมสำหรับเวและนานา
แน่นอนครับทุกวันนี้ใน 3-4 ปีที่ผ่านมามันก็ไปไกลมากครับ เพราะอย่างที่
อืม
เหมือนแบบมันมีร้านใหม่ๆเกิดขึ้นร้านที่เป็นแนวมากขึ้น
ครับ
มันก็จะมีมากขึ้นนะครับซึ่ง
อืม
ดีครับสำหรับวงการตัดผมผู้ชายครับ
ครับ
อืมค่ะ
นะฮะวันนี้เนี่ยก็แน่นอนนะครับมารวมตัวกันนะฮะคิดว่าจุดประสงค์หลักๆเลยจากปากของ CEO ทั้งสองคนเนี่ยนะฮะวันนี้เนี่ยเราจัดงานเพื่อจุดประสงค์อะไรครับ
ก็อย่างที่บอกนะคะ เราทำงานกันเป็นทีม แล้วก็เราเป็นเหมือนครอบครัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าก็เหมือนครอบครัวเดียวกับเราวันนี้เราเองก็เลยรู้สึกว่าอยากจะทำอะไรก็ได้ที่อยากจะขอบคุณทุกคนนะคะ
อืม
ด้วยใจจริงจากนานาแล้วก็เวแล้วก็ทีม Never Say Cutz ทุกคนนะคะ ก็เลยทำทุกอย่างเป็นงานฟรีในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นตัดผมฟรี ชมคอนเสิร์ตฟรีนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้มา enjoy กัน
ครับ
แล้วก็อยากจะสร้าง culture เหมือนที่เวได้บอกว่าเป็นวัฒนธรรมของคนที่มาร้านตัดผม ไม่ใช่แค่มานั่งตัดผมแล้วกลับไป เหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนคนที่รู้จักกันมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปแล้วก็อยู่ด้วยกันตลอดไปค่ะ
อืม
พูดจาดีอีกแล้วครับรออะไรอยู่ครับตบให้กับนานาไรวีนาจ้า
อืม
มันเป็นการแบบว่าแบบไปรวบรวมมานะ นิดนึงก็พอนะจ๊ะ นะฮะ
<laughs> อันนี้กองเชียร์นานามาเยอะมากโอเค
กำลังจะบอกว่า1 ปีมีแค่สักครั้งหนึ่งเป็นการสร้างวัฒนธรรมหนึ่งของ Never Say Cutz ขึ้นมา
ค่ะ
ใช่ค่ะ
คือแบบคุณมาตัดอาจจะครั้งหนึ่งสองครั้งหนึ่งเป็นลูกค้าประจำแต่1
อ่า
ปีเราจะมารวมตัวกันครั้งหนึ่งเพื่อที่จะทำสิ่งดีๆด้วยกันแล้วก็ทำบุญไปด้วยกันและมีความสุขไปด้วยกันนั่นเองนะฮะ
ใช่ ค่ะ และในอนาคตของ Never Say Cutz อะวาง plan ไว้ยังไงบ้างคะ
ก็ถ้าเป็นไปได้ครับถ้าทุกอย่างโอเคก็จะขยายสาขาไปเรื่อยๆครับ
อืมค่ะ
แล้วก็ตัดผมให้แบบมีคุณภาพไปเรื่อยๆครับ แล้วก็หวังว่าจะเป็นที่ถูกใจของลูกค้าทุกคนนะครับที่มาครับ
โอเคนะฮะเวก็พูดจาดีเหมือนกันรออะไรอยู่ตบมือสิดีงามพระรามสี่
อืม ปรบมือสิคะ <laughs> นี่มีความรู้สึกว่าเหมือนมางานหาเสียงไงไม่รู้อ่ะเออาปรบมือเออาปรบมือ
โอเค อ่ะอย่างเวเนี่ยนะฮะเป็น rapper นะฮะส่วนนานา
ค่ะ
ฮะ
ก่อนที่จะมาเป็นคุณแม่เนี่ยก็แน่นอนจัดรายการคู่กัน
ค่ะ
เป็นดีเจมาก่อน
ใช่
นางมีความสามารถหลากหลายด้านมาก และนางสองคนก็ไปเจอกันที่เรดิโอเหมือนกันที่สถานีวิทยุ ซึ่งตอนนั้นฉันอยู่ตรงนั้นด้วย ฉันเห็นแววตาแรกในการจีบกันนะฮะ
ค่ะ นี่เดี๋ยวพี่บอยเกริ่นเหมือนงานแต่งงานของเขาทั้งสองคนเลยอ่ะ
ทีนี้ อ๋อจริงป่ะ
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
อันนี้คือ Never Say Cutz ไม่ได้แบบว่าเฉลิมฉลองแบบครบรอบแต่งงานนานาใช่ไหมที่เท้าความอย่างนี้ได้ข่าวมาแวบๆนะฮะเพราะนานาเนี่ยก็มีแบบว่าความรู้ทางด้านของเรดิโอ
อ๋อโอเค <laughs> ค่ะ
จะมีแบบเรดิโอออนไลน์ด้วยเหรอจ๊ะนานาอธิบายให้ฟัง
ก็มาจากดำริของคนนี้นะคะ เป็นความคิดของเขาว่า คือจริง ๆ แล้วเนี่ยทุกคนที่มาใน Never Say เนี่ยอย่างที่บอกว่าก็จะต้องมาแล้วก็ได้ฟังเพลง
ค่ะ
นะคะแล้วเวก็จะมีแนวของเขาว่าก็จะต้องเปิดเพลงที่อยู่ในยุคสมัยนะคะ อย่างเช่นเพลงที่ใครๆชอบ
อืม
ก็จะเป็นเพลงไม่ว่าจะเป็นป๊อปเป็น hiphop เราก็เปิดหมดนะคะ
อืม
ครับ
ก็เลยเขาก็เลยคิดขึ้นมาว่าแล้วทำไมเราไม่ทำเรดิโอของเราเอง
โอ
อืม
นะคะเพื่อที่จะเปิดตามสาขาของเรา
้
ซึ่งตอนนี้มีอยู่ 15 ใช่ไหมคะ
ครับ
ในปีนี้เราจะเปิดอีกประมาณ 4-5
เป็นกี่สาขา
เป็น 20 ค่ะ
อ๋อ 20 แล้วโอ้
โอ้ my god ดูว่าง
ใช่
โห
กันเนาะ
ในปีนี้นะคะ
ค่ะ
ภายในปีนี้
ค่ะ
อืม
ก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราน่าจะมีเรดิโอของเราเอง เพื่อที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยได้ข้อมูลข่าวสารแบบเดียวกัน ได้ฟังเพลงในแบบเดียวกัน
อืม
แล้วก็มีการมี communication ในการที่จะขอเพลง แล้วก็มีโซเชียลตรงนี้เกิดขึ้นด้วย
อื
ครับผมนะฮะบอกแล้วว่านอกจากจะได้มาตัดผมอย่างเดียว
มค่ะ
มันเป็นรสนิยมในการฟังเพลงด้วย เข้ามาเนี่ยจะได้เสพด้วยนะฮะในเรื่องของเพลงด้วยเอาเวนอยากนำเสนอเพลงอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแบบสังคมหนึ่งเลยเนาะเฮ้ยเวดูว่างอ่ะคิดตลอดเลยอ่ะเวโปรเจกต์เยอะมากอ่ะ
ใช่ ค่ะ อืม ใช่ ยังไม่พอเข้ามาร้านตัดผมเขาครบวงจร
ต้องบอกให้หยุดคิดบ้างนะคะ คนนี้เหนื่อย
<laughs> นานาเหนื่อย นอกจากเข้ามาตัดผมแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่เวลาใครตัดผมแล้วก็ต้องมาดูเสื้อผ้าด้วย
อืม
นั่นก็คือ nvsc
ครับผม
Clothing ด้วย
ครับผม
ค่ะ อันนี้ก็คือต้องการจะเสริมไปคู่ด้วยกัน
ก็เวลาตัดผมเสร็จแล้วใช่ไหมครับ มันจะรู้สึกสดหรือมันจะรู้สึก
ค่ะ
fresh ใช่ไหมครับก็จะมีจะทำให้มันสะดวกก็จะขายเสื้อผ้าในเวลาเดียวกันด้วยครับ
อืม ค่ะ
โอ้ตายแล้ว
<laughs>
เรียกว่าครบวงจรมากเลยอ่ะตั้งแต่หัวจรดเท้ากันเลยทีเดียว
ครบวงจร
เดี๋ยวนะคะขายเสื้อผ้าเสร็จแล้วขายน้ำด้วยค่ะ
ครับ เอา
หลังๆ เริ่มมีแบบ Never Say Cutz Cafe มาแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ Never Say Cutz Cafe นะคะ อย่างที่นู้นนะคะ ใครยังไม่ได้ชิมลองไปชิมนะคะ แล้วก็ขายเสื้อผ้าผู้ใหญ่แล้ว ก็ขอขายเสื้อผ้าเด็กด้วยค่ะ
ดีจ้า
แบรนด์เด็กเท่ไง
ใช่ค่ะ
ครับ
เป็นแบรนด์เด็กเท่นะคะ
ครับก็จะมีในส่วนของเสื้อผ้าที่ใครชื่นชอบสไตล์ของเวก็จะมีให้ช็อปกัน
อืม
ส่วนเสื้อผ้าของเด็กก็เด็กเท่ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
รับรองนะครับว่ามาที่นี่ก็ครบต่อไปคงจะมีชุดราตรีให้เช่าด้วยนะฮะ
อุ้ยตาย
คงไม่อะค่ะ
โอเคฮะ
เอามาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวให้เวและนานาฝากถึงลูกค้าที่น่ารักทุกคนที่สนับสนุน Never Say Cutz มาตลอดทั้ง 8 ปีค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะครับที่มางานแล้วก็ที่มาตัดผมมาใน 8 ปีขอบคุณช่างขอบคุณทีมงาน ขอบคุณสปอนเซอร์ น่ารักนะครับ Yaris ช้าง S Air Asia นะครับ Hennessy นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณนักกีฬา ขอบคุณ Yo everybody I love you thank you.
ค่ะ
ว้าวเป็นครั้งแรกที่เห็นเวพูดได้แบบว่าเนาะ
แล้ว
ใช่พูดเยอะ
เยอะและไม่ผิดด้วย
เนี่ยตั้งแต่รู้จักกันมานี่สิ่งเป็นวันที่เวพูดเยอะที่สุดแล้ว <laughs> ค่ะ
ครับผมนะอ่ะ นานาบ้าง
ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะสถานที่ของเราด้วยนะคะ Central World แล้วก็ขอบคุณทีมดีเจจาก
ค่ะ
Bangkok Invader ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นไม่ได้จริงๆ
ค่ะ
ถ้าไม่มีพวกคุณนะคะ และเราสัญญาว่าจะพยายามให้บริการอย่างดีที่สุด และเราสัญญาว่าเราจะทำงานแบบนี้ให้สนุกแบบนี้ทุกๆ
ฮะ
ปีนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ครับผม
ปรบมือกับตัวเองด้วยครับผมชาว NVSC ทุกคนเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะขอเรียนเชิญผู้สนับสนุนในการจัดงานในวันนี้ด้วยนะคะ ขอเรียนเชิญคุณธรณินทร์เกียรติชัยค่ะ ผู้บริหารฝ่ายการตลาดบริษัทช้างอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดนะคะ ขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกันค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ครับผมนะฮะผู้สนับสนุนของเรานะครับหนึ่งส่วนที่ทำให้มีงานดีๆในวันนี้เกิดขึ้นนะครับทำให้เราได้มาเจอกันสำหรับทุกๆคนนะครับพี่น้องชาว Never Say Cutz นะครับ
ค่ะแล้วก็ ขอเชิญเพื่อนๆนะคะ เหล่าศิลปินดารานะคะ ที่มาร่วมงานในวันนี้ขึ้นมาบนเวทีถ่ายภาพร่วมกันสักนิดนึงค่ะ
ครับ
Yeah.
นานาบอกเลยวันนี้มีใครมาบ้าง
ผม
คุณหนิง คุณเป้ย คุณบี คุณอาสแวง คุณเจนนี่เทียน คุณยุนเส้น น้องเพชร คุณโตศักดิ์สิทธิ์นะคะ มีใครไหมคะตรงนั้นน่ะ
ขอเชิญพวกดีเจจาก Bangkok Invader Tycoon Big P where you at
บูด้า ออกคุณบีน่าบุ๊กลิน ด้วยค่ะ
Calo Sunny Day Cleo P ขึ้นมาถ่ายรูปบนเวทีได้ไหมครับ Come on Day
เชิญเลยค่ะ
Buddha Jason Big P what up
อ่ะบุ๊กลินจะพูด
วง I Am Southside ต้องอยู่ไหน
ไหนบุ๊กลินบุ๊กลินบุ๊กลินเชิญใครบุ๊กลินเชิญใครครับบุ๊กลินเชิญใคร
เชิญนะเจี๊ยบครับ
<laughs> บุรินทร์เชิญนาเจี๊ยบด้วยนะฮะขอเชิญเลยครับผมนะฮะเชิญเซเลบริตี้นะครับเพื่อนๆที่มาร่วมแสดงความยินดีกันในวันนี้นะฮะคุณวุ้นเส้นครับผมนะฮะคุณโอชาแวง
บีน่า ทำอะไร บีน่า
ขอเชิญคุณแบงค์แคชด้วยนะคะ
นะฮะ คุณเจนนี่เทียนโพสุวรรณนะฮะคุณบ
ค่ะ
แบงค์คลาสคีรับ
นะฮะคุณเป้ยครับคุณแบงค์แคชนะฮะ
น้องเอเมดนะครับ แบงค์แคชแบงค์แคช
ครับ คุณหนิงปณิตาครับคุณพลอย
ต้องแคช เชิญเลยค่ะ
BNK
คุณโตแล้วก็คุณเพชรครับผมนะฮะ
ค่ะ
ยังมีใครอีกบ้างไหมครับ
บุ๊กลินร้องเพลงอะไรลูก บุ๊กลินร้องเพลงอะไร วันนี้ร้องเพลงอะไรครับ
My hair is a bike.
มันต้องบีบ กันนะ
This time and do do and do do and just stick. City. A tractor Mr. He too hard, hard holy to find me too hard, hard.
Uptown, funk you up. Come on. อ่ะ งง
This is the I go, this is the right go.
<laughs>
This time and you do and you do and that's the solid valley. This the city. This the city. You have hold it the five me to heart.
Hey, hey, hey.
Ah, damn.
Yeah.
To heart.
Hey.
Ah, damn.
Hey.
Ah. <laughs>
Stop the shot, go.
Don't believe, just watch. Come on. Come on. Don't believe, just. <laughs>
Hey, ow, stop. Wait a minute.
โอเค พอแล้วลูก
Stop wait a minute ฉันชอบ้มาก
เย อ่ะถ่ายภาพกันสักนิดหนึ่งบีน่าบรุกลินคะไปอยู่กับ daddy กับ mommy ก่อนเร็ว มาถ่ายภาพกันหน่อยค่ะ
ครับผมนะฮะ
ปิดไมค์พี่บรุกลินหน่อยครับ
เอามา
วันนี้มีความสุขมากๆนะครับ เพราะว่าทุกคนก็มามีส่วนร่วมด้วยกันนะครับ
เอามาถ่ายรูปกันหน่อย
แล้วก็ทุกคนก็ให้เกียรติมาร่วมเป็นหนึ่งส่วนนะครับ ในงาน Never Say Cutz ของเราในวันนี้ด้วยนะฮะ
เก็บภาพหมดไหมคะ เราชิดๆกันไหมคะ หรือว่าจะมีใครไปอยู่ข้างหน้าบ้างไหมคะ
ครับผมมียังไงครับเก็บภาพหมดไหมครับสื่อมวลชนนะฮะมีการซ้อนลงซ้อนไหลนั่งล่างนั่งบนหรือเปล่าฮะจะได้บอกถูกครับ
เก็บหมดไหมคะ เราเถิบมาทางขวานิดนึงแล้วกันนะคะเถิบมาทางขวาไหมคะอ่ะเถิบมาทางขวานิดนึงค่ะ
โอเค
เด้ง
ได้ไหมคะ
โอเคนะฮะคนนั่งข้างน้องเพชรเอ้ยน้องโตนะฮะ
บีน่าระวังตกเวทีค่ะ
โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะนับ1 2 3แล้วก็ยิ้มพร้อมๆกันดีไหมฮะดาด้าจะได้ดูมีกิมมิคในการถ่ายภาพนะฮะ
ได้เลย โอเค 1 2 3
ไอ้ยา เอ้ยใครมีส่วนร่วมกับฉันบ้างหมอวันนี้โอเคนะอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะจ๊ะ
ไม่มี 1 2 3
1 2 3 เย้ ขอเสียงปรบมือให้กับเหล่าเซเลบริตี้นะครับแล้วก็สปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยนะครับที่ทำให้มีงานดีวันนี้เกิดขึ้นลุกลิน
ค่ะ <laughs> มุกลินทำอะไรลูกใจเย็นๆ
โอเคนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับวันนี้เนี่ยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งกันแล้วกันว่าใครที่มาตัดผมฟรีนะครับหรือว่าไม่ตัดก็ได้เรามีกล่องบริจาคนะครับเอาไว้ทางด้านหน้าก็ไปแบบว่าคนละนิดคนละหน่อยกันเนี่ยนะฮะเราเนี่ยนะครับก็จะเอาเงินในส่วนนี้เนี่ยไปร่วมทำบุญกันด้วยครับดาดา
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าสู่บรรยากาศของการแข่งบาสกันต่อค่ะ เพราะว่ายังมีอีกหนึ่งแมตช์พิเศษนะคะ
ใช่
ที่เราจะมาแข่งบาสกันในวันนี้ด้วย
ครับผมแมตช์นี้เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเป็นแมตช์ที่หลายคนรอคอยกันเหลือเกินครับผมดาดา
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับคู่พิเศษเลยนะคะกับ S All Star Game นั่นเองค่ะ
ครับผมนะครับแข่งบาสเลยใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
ลุยเลย